สวัสดีครับน้องชาย
ผมยังไงผมต้องทางแต่งตัวไงให้เท่เหมือนพี่อ่ะ
โอ้ย
พี่ช่วยบอกผมหน่อย
ระดับพี่นี่บอกเลยตังไม่ต้อง
<laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นของฟรี
เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นของฟรี มันโล่งเงี้ยโล่ก็ฟรี
อืมฟรีพี่ตังผมมาดิ
<laughs> ก็คลิปในวันนี้นะผมเกี่ยวกับน้องก๊อฟนะผมซึ่งเป็นน้องที่ผมเพิ่งรู้จักกันในแมปนี้นะผมเขาได้ทำการส่งของมาให้ผมโดยที่ผมนั้นนะครับผมยังไม่ได้ขออะไรเลยซะด้วยซ้ำแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับผมเขาได้ทำการส่งโล่แดงมาให้ผมนะครับแล้วเขามีภารกิจหนึ่งนั่นก็คือฆ่าคน5คิวภายใน1แมตช์นะครับผมแล้วผมก็เลยคิดว่าอยากจะช่วยน้องเขาได้สำเร็จภารกิจหลังจากนั้นจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับผมไหนๆแบบเองอยากทำภารกิจอะไรนะเองคือเองจะทำภารกิจฆ่า5คนใน1แมตช์ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่จะช่วยเองโอเคไหมพี่จะทำให้ภารกิจเองมันเสร็จสิ้นเนื่องจากเองส่งดาบโล่ให้พี่
ใช่
พี่สาวมาพี่สาวชื่ออะไร
ชื่อทิวครับ
โอ้ไม่ใช่พี่ค่ะไม่ใช่พี่
อ๋อมาน้องน้องรักพี่อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเองน้องรักเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอง
ช่วยผมได้นะแต่อย่าฆ่าผมก็พอ
โอเคโอเคพี่ไม่ฆ่าเองหรอกแต่คนข้างๆพี่ไม่คือพี่ไม่รู้นะคนข้างๆพี่อะ
<laughs>
ข้างไหน
คนข้างหลังน้อง หนึ่งละหนึ่งละหนึ่งละ โอเคโอเคสองละสองละน้องรักส่งเร็วไหมส่งเร็วไหมเออโอเค ได้น้องน้องน้องอย่าทำอย่างนี้กับพี่น้อง แบบน้องปัดหนีเลยน้องปัดหนีน้องปัดหนีไปใส่คนนะน้องรักโอเค โอ้ยเฮีย โอ้น้องรักจบแล้ว มาแล้วน้องรัก
เกินไปละเกินไปละโอ้โหมันจะเกินหน้าเกินตาไปละ
พอตึงพี่
คีย์บอร์ดกูจะพังเอา
พี่เออใช่พี่เกินหน้าเกินตาแล้วอ่ะ
ฮะคือยังไงเกินหน้าเกินตา
<laughs>
ก็คือเก่งเกินหน้าเกินตาไง
เออเก่งเกินหน้าเกินตาเราไปละไม่ได้ไม่ได้
พี่ทำเพื่อเองไงพี่แก้แค้นให้เองไงมันฆ่าเองอ่ะ
ดูท็อปหนึ่งอย่างผมดิยังฆ่าแม่สักคนเลย
<laughs> น้องน้องน้องเกือบอุ้ย น้องพี่ขอโทษน้อง
ต้องใช้ step ต้องใช้ step โยกหลบเหมือน Free Fire ละเอ้ยไม่ใช่ RV ไอสัตว์โยกหลบบน Free Fire เหี้ยเลย
ฟาเลนติโนฟาเลนติโนลำดอกลำดอก
ขอโทษครับพี่
<laughs> เดี๋ยวนะกูมีสติ <laughs> จะฆ่ากูซะแล้วน้องฆ่ามันน้องส่งเร็วไหมส่งเร็ว เฮ้ยเอาทำไมกูได้อะทำไมบอลมันไปข้างหลังอะ
เหี้ยเกมกาก
<laughs> เอ้า น้อง
ผมเอาจริงละผมต้องเล่นแบบตัว
ชื่อพี่เหรอ
เชิงตึงละ
ใช่
โอเคโอเคน้องโชว์ตึงเลยโชว์ตึงให้โลกรู้เลยว่าน้องแบบตึงแค่ไหน ภารกิจน้องกูเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมเอาจริงละผมต้องเล่นแบบตัว
ชื่อพี่เหรอ
เชิงตึงละ
ใช่
<laughs> น้อง
สเตทไอ้สัส
เฮ้ยน้องรัก
พี่สาว Discord เปล่า
เล่นไม่เป็นครับ
น้องรักเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยภารกิจ
ไม่เป็นโอ้โห
นี่รอบนี้ผมเอาจริงแล้วผมไม่โม้ละ
เนี่ยนะเห็นปะแบบคนที่เองส่งของให้เขาเหลี่ยมใส่เองอะเห็นไหมแบบเขาแบบเขา
สอง stage ที่ สอง stage ก็เฮียแล้ว สอง
ไม่คุยด้วยแล้วอ่ะเขาบิดแล้วอ่ะ
เออ คือเขาไม่จริงใจเท่าพี่ไงใช่ไหมพี่เป็นคนที่จริงใจที่สุดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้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 
น้องน้องน้องไอเบคอนมันเล่นไม่ค่อยเป็นเล่นมันเลยเล่นมันไอเบคอนน่ะ เอ้ยทำดีน้องน้องน้องเห็นแบบไอตัวยืนมุมมุมให้มันกากน้องฆ่ากี่คิวแล้วเนี่ย
คิวเดียวพี่ชาย
5 คิวเดียว อีกกี่คิวน้องอีกกี่คิว ไอ้เหี้ยมัวแต่วิ่งตามไม่เหี้ยลืมดูบอล
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอาเหี้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ไม่เราไม่ได้ด่าพี่เราไม่ได้ด่าพี่เราแบบพูดลอยๆ
อ๋อ โอเค อ๋อพูดเลยลอยด่ากูนี่หว่า
เออเราตกใจเฉยๆ
ภารกิจพี่ในวันนี้พี่ต้องทำภารกิจให้เองสำเร็จ
สรุป ภารกิจ
จริง
ช็อตนี้เพื่อน้องเลยเดี๋ยวพี่ตัดใส่เป็นพิเศษเลยน้องแบบโชว์เทพเลยเดี๋ยวพี่ตัดใส่ให้พิเศษเลยไปพี่อยากเห็นน้องโชว์เทพอ่ะ
อยู่ใกล้ผม
ไป <laughs> กูจะดูว่ามันจะตายยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะมาดู น้องตอนนี้ชื่อผมก็ยังไม่รู้นะว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับแต่ว่าน้องเขาคือแบบส่งดาบให้ผมมาทั้งที่เรายัง
พี่ชายผม
คือแบบทั้งที่เรายังไม่ได้รู้จักกันนะครับผม ตอนนี้ น้องเขากำลังเก็บภารกิจ5คิวอันทรหดตอนนี้เขาจะทำสำเร็จตอนนี้น้องฆ่าไปกี่คิวแล้วน้อ็งฮัลโหลน้องได้ยินพี่ไหมน้อง
แหมไอ้ก
ไอ้เหี้ยได้ยินกูปะเนี่ยเอาเรียบร้อย
<laughs>
ฆ่าคนทรยศขำไปหนึ่งทีครับผมกระทืบซ้ำด้วยเดี๋ยวน้องกระทืบซ้ำด้วย Free Fire นั่งย่ออ่ะนั่งย่อ
เอฟเหรอพี่
เอ๊ได้แล้วเชี่ย
ไม่เป็นเอฟเหรอ
ไปเรื่อยเว็บ
ครบแล้ว 5 คน
เฮ้ยครบแล้วครับผมโอเคไม่มีกูช่วยเลยเฮ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมน้องเขาจะฆ่าเราอีกแล้วน้องเขาจะฆ่าเราเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยกระทืบซ้ำครับไปรุ่นไอเว็บ
ตึบแซมกระตึบแซมเลย
ว่าแต่มันจะส่งมาให้เราหรือเปล่า เฮ้ยน้อง
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมาก
เอ้ยทำไมกูตาย
พี่กากไงเออ
กระทืบหน้าพี่เถิดน้องถ้าน้องจะพูดคำนี้
กำตามสนองไงพี่เออทำเราไว้เยอะเป็นไง
อ๋อ
คนกากเขาไม่ตายก่อน
ทำเราไว้เยอะโอ้โห
ใช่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 น้องพูดถูกคนตากแบบคนกากเขาไม่ตายก่อนโอเคนะครับภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ผมจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้น้องเขา
<laughs>
ได้เสร็จ quest 5 quest นะไม่ใช่5 kill 1 quest นะครับผมก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการ ทำให้น้องเขาประสบความสำเร็จในการทำภารกิจนะครับผมเคียร์ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคนจุบุจุบุ